เกิดขึ้นกับตัวเองครับผ่านมาประมาณ9ปีละเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับและคุณโตโต้ให้ชื่อเรื่องนี้ว่าเธอยังอยู่ตรงนี้เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้เราติดต่อสายของคุณโตโต้ได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณโตโต้ครับ
สวัสดีครับพี่ขวัญครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผมนะฮะตอนนี้คุณโตโต้อยู่ตรงไหนครับ
อ๋ออยู่แถวพระราม7นะครับ
แถวพระราม7นะครับ ตอนนี้ฟัง The Shock อยู่กับใครครับเนี่ย
อยู่กับเพื่อนครับ
อยู่กับเพื่อนๆนะ
ครับ
เอาละครับผมตอนนี้ลองปลีกตัวมาจากเพื่อนๆก่อนนะฮะเดี๋ยว
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคนะฮะเพื่อเรื่องเล่าประสบการณ์จะได้น่ากลัวตื่นเต้นกัน
โอเคครับ ได้ครับ
นะฮะโตโต้นี่เคยโทรศัพท์มาคุยกับเราไหมฮะ
นานมากแล้วครับเคยนานมากเลย
แต่นานมากแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นนานมากแล้วมาคราวนี้ฮะโตโต้ ชื่อเรื่องน่าสนใจมากเธอยังอยู่ตรงนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ ใช่ครับ
เรื่องเป็นยังไงเชิญเลยครับ
ก็ย้อนไปเมื่อประมาณ9 ปีก่อนคือตอนนั้นผมเรียนอยู่ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับคืออยู่ในระดับ มัธยมต้น
ครับ
อยู่ม.1คือเพิ่งเข้าไปเรียนใหม่ๆเลยครับ
อือฮึ
ก็คือก็เข้าไปก็ เด็กเพิ่งเข้าใหม่ครับก็ยังไม่ค่อยสนิทกับใครมาก
ครับ
อะไรเงี้ยทีนี้พอ เรียนผ่านไปได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ประจำชั้นนะครับ
ครับ
เขาก็มาบอกว่า เนี่ยมีเพื่อนของเราคนหนึ่งอ่ะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
อ่า
เป็นเพื่อนผู้หญิงอะครับ
ครับ
ทีนี้ถามตัวผมว่าเสียใจมากไหมก็นิดนึงก็คือเรายังไม่ค่อยสนิทอะไรกับใครมากครับ
อ่า
ก็คือเรื่องราวนี้ก็ผ่านพ้นไปจนแบบมันเลือนหายไปจากความทรงจำผมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
จนขึ้นม.3 กำลังจะจบการศึกษา ผมก็นัดกับเพื่อนผมกลุ่มแก๊งผมครับ4-5 คนเดี๋ยวเรามา คุยกันสักคืนดีกว่าโต้รุ่งอะไรไปเลย
อ่า ครับ
ไหนๆก็จะแยกกันแล้วบางคนก็จะไปเรียนเตรียมทหารบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็นัดกันไปที่บ้านเพื่อนแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองสุพรรณนะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็ไปนั่งพบปะคุยสังสรรค์อะไรกัน ก็เวลาประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆได้ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มอะครับ บอกว่าเดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
อืม
ผมก็อาสาเลยเดี๋ยวไปส่งเอง
ครับ
ก็เลยยืมรถ ไอ้เจ้าของบ้านไปเพื่อนเจ้าของบ้าน ไปส่งก็เป็นรถเก่าๆมอไซค์เก่าๆคันนึง
ครับ
ผมก็เป็นคนขับไป ทีนี้ ไอ้ตอนที่ขับไปอะครับพี่ ระยะทางจาก ไอ้บ้านแก๊งที่สังสรรค์กันอยู่กับบ้านเพื่อนผมที่กำลังจะไปส่งเนี่ยครับ
อือฮึ
มันห่างกัน ไม่ถึง2 กิโลนิดเดียวเองพี่
ครับ
ผมก็ขับไปส่งขับไปช้าๆเลยคือมันเร่งได้แค่นั้นแหละ30-40
อ๋อ
ก็ขับไป ระหว่างทางก็ จะมีสามแยกเป็นสามแยกตัวทีอะพี่นึกภาพออกใช่ป่ะ
ครับ
สามแยกตัวทีอ่ะผมก็ขับผ่านไปจนไปส่งเพื่อนคนนี้เสร็จปุ๊บ ระหว่างทางขากลับพี่บรรยากาศมันก็แบบบ้านนอกนะพี่
อือฮึ
มันก็แบบมืดๆสลัวๆแล้วก็มันจะมีวัดด้วยพี่ตรงแยกเลยตรงสามแยกเลย
ครับ ครับ
ทีเนี้ยไอตอนที่ผมขามาที่ผมขับผ่านมา ไอ้ตรงถึงสามแยกเนี้ย คือผมเหลือบไปเห็นแบบคนยืนอยู่คนหนึ่งแต่ก็คือไม่ได้สังเกตว่าเป็นแบบผู้ชายผู้หญิงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ มายืนทำไมตรงแยกดึกดื่นๆผมก็ไม่ได้คิดอะไร ทีนี้พอตอนขากลับผมก็ขับผ่านมามันก็ติดไฟแดงผมก็มีรถผมจอดอยู่คันเดียวนี่แหละ
ครับ
ทีนี้ พอกำลังจะขับผ่านไปไฟเขียวกำลังจะขับผ่านไปใช่ไหมพี่
อืม
อยู่ดีๆอ่ะเบาะที่ผมนั่งอ่ะมันก็ยวบลง
อืม
อยู่ดีก็ยวบลงเฉยเลย
เหมือนกับลักษณะเหมือนกับมีคนมานั่งซ้อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันก็เหมือนกับมีคนมานั่งซ้อนเลยพี่แต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่แบบไม่รู้สึกเหมือนแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
มีคนมานั่งนะคือรู้สึกมันยวบลงแค่นั้นนะพี่แต่ว่าไม่เหมือนแบบว่ามีคนมาซ้อนเลย
อ่า ครับ
ผมก็ไม่คิดอะไรก็เลยขับเลย สามแยกไปเท่านั้นแหละพี่ มันรู้สึกได้แล้วพี่เฮ้ยแม่งเหมือนมีคนมาซ้อนว่ะ
อืม
หันไปมองกระจกข้างครั้งแรกก็ไม่เห็นอะไรนะพี่
ครับ
ก็ยังไม่มีอะไร พอขับไปได้สักนิดนึงอะพี่ทีเนี้ยมันก็เหมือนมีแบบว่ามีคนอะเอามือมาจับเอวเรา
อืม
ทีนี้โหพี่ผมเล่าแล้วผมขนลุกเลย
เออเออเออ
แล้วทีเนี้ยผมก็หันไปมองกระจกข้างพี่
ครับ
ก็เห็นเป็นแบบตรงไหล่พี่ตรงกระจกข้างทางด้านซ้ายมือพี่ หันไปก็ เห็นเหมือนหน้าผู้หญิงอะพี่ครึ่งหนึ่งพี่แค่ครึ่งหน้าคือเลยมาตรงไหล่ผมอะ
เออเออ เออ
คือเป็นหน้าแล้วก็แบบ เละอะพี่ก็มีเลือดซึมออกมาอย่างเงี้ย
อุ้ย เหรอ
ทีนี้ผมก็โอ้โหพี่จังหวะนั้นคือแบบ เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอพี่
ครับ
ก็เลยแบบตกใจ คือแบบใจหนึ่งก็จะหยุดรถแล้วแบบ กระโดดออกมาเลยแต่ใจหนึ่งก็เฮ้ยรีบไปดีกว่ามัน
อืม
ไม่ใช่แล้ว
ครับ
ผมก็เลยรีบบึ่งเลยพี่ แต่ด้วยสภาพรถอะพี่บึ่งยังไงก็บึ่งไม่ขึ้นอ่ะ
เพราะว่ารถมันเก่า
ใช่มันเก่ามากคือพยายามเร่งแล้วด้วยความกลัวด้วยความพี่แล้วก็แบบทีนี้รู้สึกชัดเลยว่ามันมีคนอยู่ข้างหลังแน่ๆผมก็เลยแบบ
เออ เออ ครับ
เอาวะหันไปมองอีกสักทีทีนี้พอหันไปมองแบบนึงพี่หันคือว่าหันหน้ากลับไปมองไม่ได้มองกระจกข้างอะพี่
อืม อือหือ
มันไม่มีใครพี่
ครับ
แต่ความรู้สึกแบบมันยังอยู่อ่ะมันยังมีคนอยู่อ่ะพี่
อืม
หันมามองกระจกข้างทีก็ไม่เจอแหละทีนี้ผมก็เลยรีบขับไปจนถึงบ้าน
ครับ
เพื่อนผม ทีนี้ พอไปถึงบ้านใช่ไหมพี่
เออ
ประตูมันเป็นประตูแบบ บานพับเหล็กอะพี่ซึ่งมันยังแง้มไว้นิดนึงแบบให้ผมเปิดเข้าไปอย่างเงี้ย
อ่า
พอผมขับถึงหน้าบ้านมันอะผมก็เลยรีบทิ้งรถมอไซค์เลย
อ่า
ทิ้งแล้วก็รีบไปเปิดประตูขึ้นอะแล้วก็กระโจนเข้าไปกลางวงพวกมันเลยไอ้พวกที่นั่งอยู่อะ
ครับ
ผมก็ถามเฮ้ยเป็นไร เป็นไรหน้าตาตื่นซีดมาเชียเป็นไร
เออเออ
ผมก็เลยเล่าบอกว่าเนี่ยตอนขับมา เจอใครไม่รู้มานั่งซ้อนหลังแม่งเละมาเลยว่ะ
อืม อืม
ทีนี้ มันก็เงียบไปสักพักหนึ่งอะพี่จนมีคนคนหนึ่งในแก๊งเพื่อนอะพูดขึ้นมาคำหนึ่งพี่
ว่า
พอพูดขึ้นมาปุ๊บเงียบทั้งหมดเลยมันบอกว่าอีซีเปล่าวะ
อะไรนะ
อีซีหรือเปล่าคือเพื่อนผมที่เสียชีวิตไปอะ
อ๋อเหมือนว่าเรียก
คือผมก็ไม่สนิทมากพี่คือผมแบบแทบแบบคุยกันได้ไม่กี่ครั้งเองพี่ผมลืมไปแล้วด้วย
อ๋อ อ๋อ
คือทุกคนแทบจะลืมไปหมดแล้วอะ
ครับ
คือไอ้คนที่เป็นเจ้าของบ้านมาบอกว่าอีซีเปล่าวะ
เออ
พูดขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็เงียบกันไป ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย คืนนี้ยังไงก็ขอนอนที่นี่ก่อนแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน
ครับ
คือนั้นผมก็ข่มตานอนไม่ลงหรอกพี่จนต้องรอแบบเช้าอ่ะ 7-8 โมงเช้าอ่ะ
อ่า
ถึงไปถาม เพื่อนคนเนี้ยที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
ครับ
ถามว่า เอ้ยมันเรื่องราวมันเป็นยังไงวะ
เออเออเออ
คือรายละเอียด คือรู้ว่าเพื่อนเสียชีวิตแต่ผมไม่รู้หรอกว่าเสียชีวิตยังไงอะไรคืองานศพผมก็ไม่ได้ไป
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยผมแทบไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ่าฮะ
มันก็เล่าให้ฟังว่า ก็ตอนที่เข้าเรียนใหม่ๆอ่ะ คือที่บ้านของคนคนนี้คือเขาจะไปขายของตลาดกันประมาณสัก 4-5 ทุ่มอย่างเงี้ยพี่ที่
ครับ
ตลาดสี่มุมเมืองอ่ะที่
อ่า อ่า
แถวผมก็จำไม่ได้อยู่แถวไหนอ่ะ
อ่าฮะสี่มุมเมืองแถวรังสิตอืม
ใช่ ทีเนี้ย คือเพื่อนผมคนนี้เขาก็จะไปช่วยพี่เขาขายของ
ครับ ครับ
ทีนี้พอตอนขากลับอ่ะ รถเป็นมันเป็นรถกระบะพี่เขาก็ขับมาจนถึงแบบตรงหางตัวทีที่เป็นแยกอะพี่สามแยกอะ
อ่า อ่า ครับครับ
ขับมาทีนี้เหมือนพี่เขาหลับในหรือยังไงไม่รู้อะ ขับก็ตรงไปอัดกับไอ้ตรงเสาไฟไอ้เสาไฟแดงพี่ตรงกลางแยกเลย
โอ้โห
ก็คือตัวพี่ชายของเขาอะไม่เป็นอะไรเลยพี่แต่ฝั่งคนนั่งอะที่เพื่อนผู้หญิงคนเนี้ยที่เสียชีวิตนั่งอยู่อะคือเละไปเลยพี่
อ๋อ ครับ อ่า อ่า
คือเสียชีวิตคาที่นั่งไปเลยอะ
อ๋อฮะ
ก็คือแบบผมก็โห จริงอะเนี่ย
อ๋อ
แล้วคือแบบผมก็มานั่งนึกหน้าดู มันใช่อะพี่คือถึงผมจะไม่แต่มันก็คลับคล้ายคลับคาพี่
ครับ
อาทีเนี้ยผมก็เลยบอกว่าเอาแล้วเอาไงดีอะคือ
อืม
เพื่อนคนนี้ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปบอกกับทางบ้านเขาให้เองว่า เนี่ย ว่าผมมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้มาอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยคือรายละเอียดหลังจากนั้นผมก็ไม่ทราบพี่คือแบบ เป็นประสบการณ์แบบครั้งแรกที่เห็นอะไรแบบว่า
ไม่ แล้วเราอ่าแล้วเราได้ไปบอกที่บ้านเขาเรียบร้อย
จะ คือผมมันไม่ได้เป็นคนไปบอกพี่คือตอนนั้นผมแบบจิตหลอนมากเลยพี่
ให้เพื่อนได้บอก
ใช่ให้เพื่อนคนนั้นไปบอก
แล้ว แล้วอุ้ยเสียงอะไร
เพราะคือแบบ บ้านอยู่ในละแวกตัวเมืองคือผมอยู่อำเภอแบบไม่ได้อำเภอเมืองไงพี่
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วเพื่อนได้บอกไหมฮะ
ไปบอกพี่
แล้วเราได้ถามข่าวจากเพื่อนไหมว่าพอบอกที่บ้านเขาแล้วเป็นยังไง
ก็ ถามไหมก็หลังจากนั้นก็ แยกๆไปเลยผมคือผมไม่อยากจะไปใส่ใจเรื่องพวกนี้ด้วยพี่
อ๋อเพราะเราก็ไม่อยากจะเจออีกแล้วใช่ไหมเถอะ
ใช่
อ๋อ
คือแต่โดยส่วนตัวผมมาเป็นคนที่แบบว่าถามว่ากลัวผีไหมผมก็ไม่นะพี่แต่ผมมาเป็นคนที่เจออะไรแปลกๆเนี่ยเยอะเยอะมากเลยในแบบชีวิตผมอะ
ครับ อือหือ เออ ครับ อ่าแต่ว่าก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของน้องที่ชื่อซีที่เสียชีวิตตรงนั้น
ใช่ครับผมว่าใช่เลยแหละ
แม้ว่าเขาเสียชีวิตมานานแล้วตั้งแต่ตอนเราอยู่ม.1ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
จนถึงม.3เราจะแยกย้ายกัน
ใช่ครับ
โอ้วิญญาณผ่านไป 2 ปี
คือ เหมือนว่าเขากลับมาบอกว่าเนี่ยเขาว่าเสียชีวิตมานานแล้วแต่เหมือนกับว่าเขายังติดอยู่ตรงเนี้ยคือแบบว่า
อ่า
ผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะว่าแบบพิธีกรรมทางการทางศาสนาแบบว่าของเรามันเป็นยังไงอ่ะก็คือแบบว่าเขาเหมือนจะมาบอกว่าเขายังติดอยู่ตรงนี้นะ
อ่า
คือแบบเขายังแบบเหมือนกับว่ายังอยู่วนเวียนอยู่ยังไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนกับว่าจะมาบอกผ่านเราเงี้ยคือผมก็โอเคไปแจ้งฝากเพื่อนไปแล้วกันคือผมแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็ไม่ค่อยแบบว่าอยากไปยุ่งเกี่ยวอะไรมากเงี้ยตอนนั้นนะคือยังเด็กนะไงพี่
อืมอืม อืมฮึ ครับผม อ่านั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปเมื่อประมาณ9
ครับ
ปีที่ผ่านมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุพรรณไม่ได้เกิดขึ้นที่ตลาดสี่มุมเมืองนะ
ใช่ครับสุพรรณครับ
เออนะครับมีหลายคนก็ส่งมาบอกว่ามันอยู่ที่สี่มุมเมืองอันนี้ไม่ใช่นะฮะบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ตัวคุณโตโต้เองอ่ะเล่ามาเนี่ยนะครับเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อ่าฮะเอาละครับคุณโตโต้ไงขอบคุณมากๆนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
เออนะฮะก็ทุกวันนี้ผมคิดว่าดวงวิญญาณของเขาผ่านมา9 ปีแล้วน่าจะไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วเนาะ
ก็ผมก็ คือก็ตอนนี้ก็คือหลังจากนั้นมาก็มีทำบุญไปให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็คือแบบขอให้ไปสู่แบบสุคติเถอะอย่าแบบ
ครับ
มาแบบว่าทรมานอะไรอย่างนี้เลย
ครับแล้ว
ก็สงสารนะพี่คือ
ใช่
ผมก็พูดไม่ถูกอ่ะ
เนาะเออเข้าใจฮะถึงแม้ว่าเราไม่ได้ผูกพันอะไรเขามากแต่อย่างน้อยก็เป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนเราคนหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ครับพอเราโตขึ้นมาแบบว่าคือถ้าเกิดเพื่อนเราแบบประสบอุบัติเหตุอย่างนั้นอ่ะคือเราก็คงเสียใจอ่ะ
ครับ อืมอืม
คือแบบ คงตายแบบว่าไม่ทันรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ครับผม
ครับ
เอาละฮะแล้วหลังจากนั้นที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเราได้มีโอกาสย้อนกลับไปนะตรงนั้นอีกไหมฮะ
ก็มีไปบ้างแต่ก็ไม่แบบไม่เจอคือนานๆผ่านไปทีอะพี่ก็คือบ้านผมก็ไม่อยู่ในตัวเมืองอยู่แล้วไง
อ๋อ ครับอืมแต่เวลาผ่านไปทุกครั้งก็ต้องนึกถึงเรื่องนี้ทุกครั้ง
ผมนึกถึงพี่คือทุกวันนี้ก็ยังจำหน้าเขาได้เลย
เนาะ เออเข้าใจเข้าใจฮะ
ที่เห็นที่กระจกข้างอะพี่
ครับผมนะฮะอ่ะเอาละครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะโตโต้นะ
ครับ
ได้เลยครับขอบพระคุณมากๆครับโตโต้
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับผ่านไปหนึ่งเรื่องฮะกับเรื่องของคุณโตโต้นะฮะเรื่องที่มีชื่อว่าเธอยังอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับนี่เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่โทรศัพท์มาคุยกันแบบนี้อย่าลืมนะฮะใครมีประสบการณ์แบบนี้ก็ฝากมาได้ทางหลังไมค์ของเราสวัสดีคุณแดงบางซื่อรายงานตัวด้วยนะครับแล้วก็คุณผียังโกยฉะเชิงเทราเป็นสมาชิกแล้วคนถูกสาปรายงานตัวแล้วก็แจ้งมาบอกว่าแถวสะพานพระราม5ชัดเจนดีครับขอบพระคุณมากๆคุณกรุณีแหละฮะเป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อยคุณกันไก่บินนะครับรายงานตัวเหมือนกันแล้วก็หนุ่มฝั่งวิกมีนบุรีราม207รายงานตัวเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็คุณ กอบแก๊บบุรีรัมย์นะสวัสดีพี่ขวัญแล้วก็เพื่อนๆชาวหลอนวันนี้ขอแบบหลับไม่ลงเลยครับจากเด็กบุรีรัมย์ครับแล้วก็คุณทอน้ำเสกบอกว่าผมจะพกเอาคัมภีร์ อัลกุรอานนะครับติดตัวนะฮะเพราะว่าผมเป็นมุสลิมครับจากท็อปน้ำเสกแล้วก็นิดผีน้อยรามอินทรารายงานตัวแม่มดนุ่นนะครับแล้วก็คุณวิ่งป่าราบนะครับเป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อยเหมือนกันดีครับพี่ขวัญและพี่ทีมงานทุกคนวันนี้ขอหลอนๆนะครับจากนายเด็ก 7-Eleven แล้วก็คุณท่านแสนดีนะบอกว่า พกเอาความรักเพราะว่าความรักเอาชนะทุกอย่างด้วยนะฮะพูดถึง topic ของเราที่ผมถามว่าถ้าเกิดว่าเครื่องรางของขลังสักหนึ่งชิ้นที่คุณผู้ฟังถ้ามีโอกาสพกติดตัวไปเนี่ยคุณผู้ฟังอยากจะพกอะไรไปนะฮะก็มีส่งมาเยอะเลยนะครับมีมาบอกว่า คืนนี้ขอหลอนๆนะครับผมเป็นสมาชิกหรือยังจากนนท์เคหะนครชัยศรียังเลยครับแล้วก็คุณรุ่งจรัญ13บอกว่าตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อเปิ่นครับคุณแพรวาบอกว่ากรงเหล็กค่ะเอาอยู่เลยค่ะขังชัวร์ๆคนละอย่างกันนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณขวัญนะครับสาธรสัญญาณชัดดีครับผมป๊อป พกประหลัดขิกหลวงพ่อยิดครับผมนะฮะแล้วก็คุณเบล ติดลิงเลยฮะเป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อยคุณโลโก้เปอร์นะครับเหรียญหลวงปู่มั่นดีกว่าฮะรุ่นฟ้าผ่าครับแล้วก็คุณก๊อฟบอกว่าพี่ขวัญอยากรู้ว่ากุมารอยู่กับเราไหมจะต้องทำอย่างไรนะฮะลองจุดธูปบอกเขาดูนะครับคุณ จะพก กาฝากดอกรักความเชื่อทำให้คนรักคนหลงนะฮะแล้วก็มีเข้ามาบอกว่าฝากประสบการณ์นะครับเธออยู่ตรงนี้ได้คุยกันไปเรียบร้อยแม่มดนุ่นทักทายค่ะฟังแห้งต้องฟังเดอะช็อคก่อนนอนทุกคืนมีเรื่องผีขี้เหงาอันนี้เรียบร้อยเหมือนกันแล้วก็คุณเมนี่นะฮะถ้าเมย์จะพกของขลังขอพกประหลัดขิกด้วยแล้วก็พยันค่ะพี่ขวัญ คุณการไก่บินวันนี้ขอหลอนๆนะครับแล้วก็คุณสี่ผมว่าน้องกุมาร2องค์ติดตัวตลอดเลยมาตลอดแสดงให้รู้สึกบ่อยๆครับมาดีนะครับแล้วก็เครื่องรางที่สมควรพกติดตัวเสมอคือทวยเทพสยบหมู่สัพพวิญญาณนบนอบคือพลังเมตตาบารมีดีที่สุดใช่ไหมคะไม่ต้องกลัวถูกขโมยหรือว่าสูญหายด้วยแล้วก็มีเข้ามาบอกว่าสวัสดีทีมงานเดอะช็อคนะฮะ เป็นสมาชิกหรือยังครับถ้าเป็นแล้วก็ช่วยบอกหน่อยจากอาร์มสามยอดนครราชสีมานะครับเป็นเรียบร้อยเหมือนกันแล้วก็สวัสดี พี่ขวัญและทีมงานทุกคนนะคะ คืนนี้ขอหลอนๆนะจากน้องชมพู่แฟมิลี่มาร์ทซอย8สวนพลูจากเอกเดอะซีดมิงเกิลซอยสวนพลูซอย8ด้วยแล้วก็คุณตามออโตโมบิลนะฮะพระนครศรีอยุธยาบอกว่าสวัสดีครับพี่ขวัญมาแล้วขอหลอนแล้วครับขอให้พนักงาน Honda Automobile อยุธยานั้นเจอผีกันทั่วน่านเด้อนะครับแล้วก็อีกสักหนึ่งข้อความแล้วกันคุณทิวบอกว่าชก พกชายผ้าถุงของแม่เลี่ยมทองค่ะนะครับแล้วก็แต่แม่ดันไม่มีผ้าถุงใส่นะฮะก็ว่ากันไปนะครับอ่ะนั่นเป็นข้อความบางส่วนแล้วกันสายต่อไปนะฮะผมมากันที่สายของคุณเอ็มครับคุณเอ็มนะฮะปัจจุบันอายุ30ปี คุณเอ็มบอกว่านะครับมีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แถวๆพระราม 5ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาและคุณเอ็มให้ชื่อเรื่องว่า1ใน7คนเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้คุณเอ็มอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณเอ็มครับ
ครับสวัสดีครับพี่ขวัญ
ครับผมนะฮะตอนนี้คุณเอ็มโทรศัพท์มาจากตรงไหนครับ
ครับ ตอนนี้อยู่แถวแถว บางซื่อครับ
แถวบางซื่อสัญญาณชัดเจนดีเนาะ
ชัดเจนครับ
เอาละครับผมนะฮะตอนนี้ผมถามคุณเอ็มก่อนนะฮะนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่โทรศัพท์มาคุยกันแบบนี้
ครับ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยนะ
แล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับ
ใจเย็นนะฮะใจเย็นนะครับคิดซะว่าคุยให้เพื่อนฟังคุยให้เพื่อนฟังแล้วก็คุยให้พี่น้องฟังเนาะ
ครับ ครับพี่
เอาละครับผมเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับเหตุการณ์นี้ลองย้อนกลับไปสิครับ
ครับก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
พอดีเพื่อนผมเนี่ยเขาเป็น หัวหน้ารปภ.รอบดึกนะครับ
ครับ
แล้วเขาก็คือสนิทกันมาตั้งแต่ เด็กๆแล้วฮะเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กเลยครับพี่ขวัญ
อือฮึ
แล้วคราวเนี้ย <coughs> เขาก็ได้ไปทำ บริษัทรปภ.แห่งหนึ่ง ซึ่งจุดที่เขามาลงเนี่ย ก็คือเป็นจุดจุดหนึ่งแถวแถวพระราม 5ฮะ
ครับ
แล้วก็เขากำลัง เหมือนกับว่าถมดินเพื่อจะปรับสร้างหมู่บ้านชื่อดังแห่งหนึ่ง
ครับ
ของพระราม 5ครับ แล้วคราวนี้เขาก็ได้ชวนผม ไปนั่ง สังสรรค์ดื่มกินกันอะไรที่ห้องพักเขาอะฮะ ก็ตอนนั้น ประมาณ ทุ่มเศษๆนะฮะ ก็มีวิทยุเข้ามาที่วอเขา ว่าให้มาที่ไซต์งานด่วน
ครับ
ผมก็เลยเดินไปกับเขาสองคน <coughs> ก็ ไปถึงก็จะเจอ เป็นเหมือนกับว่าเป็นปั้นจันนะฮะ
อืม
เป็นปั้นจันตอก พวกเสาเข็มหรืออะไรประมาณเนี้ยฮะ
ครับ
แต่พอดีผมได้กลิ่นเป็นเหมือนกับว่าเป็น เหมือนเป็นกลิ่นสาบๆหน่อยนะครับพี่ขวัญ
อือฮึอือฮึ
ก็พยายามมองเอ๊ะมันอะไร
ครับ
ก็ไปสะดุดตาตรงปลายเท้าตัวเอง ก็เป็นเหมือนกับเป็นน้ำเยิ้มๆอะฮะเป็นเหมือนกับ
อืม
เหมือนพวกน้ำมันพืชน้ำมันหมูแต่สีข้นมากเลยนะครับเหมือนจะเป็นน้ำมันเครื่องไปแล้วอ่ะ
ครับ
ผมก็สงสัยก็เลยเดินตามรอยไปกับเพื่อนผมคนนี้จนไปถึงหลุมหลุมหนึ่ง
อืม
ซึ่งปั้นจันตัวเนี้ยจอดอยู่แล้วก็มีคนยืนอยู่ทั้งหมด5 คน
ครับ
นะครับ ก็ได้ไปดูจนไปสอบถาม ที่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า จังหวะที่ตอกลงไปเนี่ย ได้ไปสักระยะหนึ่งแล้วคราวนี้จะทำการตอกซ้ำ มันตอกไม่ลงนะครับ
ตอบไม่ลงเหมือนติดอะไร
ใช่ครับเหมือนติดอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือ
อืม ครับ
ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรจนเขาไปเอา ไอ้รถตักดินนะฮะรถแบ็คโฮฮะ
เออ
จนมาตักมาคุยจนไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง ผมก็ไม่รู้จัก ก็ได้สอบถามเขาอีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็มี พี่ผู้หญิงก็ อายุราวๆ50ถึงไม่เกิน60อะครับ
ครับ
เป็นแฟนของน้าผู้ชายที่เป็นคนตอกปั้นจันนะฮะ
อือฮึ
ก็เขาก็บอกว่าอันนี้เขาเรียกว่าต้นตะเคียน <coughs> ในระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงบางคนเขาก็พูดว่าเดี๋ยวจะต้องขุดเอาขึ้นมานะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พี่ผู้ชายคนหนึ่งที่ก็เป็นเหมือนกับว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นโฟร์แมน
ครับ
เขาก็ได้พูดว่า อย่าเอากูขึ้นมาคนเดียวนะ
เขาพูดขึ้นมาเลยเหรอ
กูยังมี ใช่ครับ ยังมีน้องกูอีกคนหนึ่ง
เฮ้ย
ผมก็สงแต่คือเขาไม่ได้มีอาการกรีดร้อง
เออ
หรือว่าอะไรเลยนะครับไม่ได้มีอาการกรีดร้องเหมือนวิญญาณเข้าสัมภเวสีเข้าไม่มีเลยนะครับ
ครับ เออ
เขาก้มหน้าแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆเลยฮะ
อืม
ว่าอย่าเอากูขึ้นมาคนเดียวนะ
ครับ
ยังมีน้องกูอีกคนหนึ่ง <coughs> ก็ขุดกันไปผมก็ยืนดูอยู่สักพักนึงก็เห็นว่าไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อ อืม
ก็เลยกลับไป ที่ห้องก็นั่งดื่มกินสังสรรค์จนประมาณ ราวๆเที่ยงคืนได้นะไม่เกินเที่ยงคืน
ครับ
ก็เขาก็วิทยุกันเข้ามาอีกบอกว่า เจอแล้ว
อืม
เจออีกต้นหนึ่งที่ว่าเป็นต้นน้องอะฮะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ข้างใต้ ก็คือต้องขุดลึกไปอีกประมาณสัก3 เมตรไม่เกิน 4 เมตรอะฮะ
ครับ ครับ
ลำต้นหน้าก็ วันที่ผมเห็นตอนเขาขุดขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็คือรถพ่วงอะฮะรถเทรลเลอร์ฮะ
เออ
ยาวกว่ารถเทรลเลอร์อีก <laughs> ก็คือต้นที่ว่าเป็นต้นพี่เนี่ยจะยาวประมาณ ผมเทียบเป็นเมตรไม่ได้ผมเอาว่าประมาณ เกือบ2 คันรถเมล์ได้มั้งฮะ
โห
ยาวมากประมาณสัก1 คันรถเมล์ครึ่งอะไรประมาณนี้ฮะ
อ๋อ ครับ
ส่วนไอ้ต้นอีกต้นหนึ่งที่ต้องขุดลึกไป 3-4 เมตรเนี่ย
อืม
ก็น่าจะยาวประมาณสักคันรถ10 ล้อได้ฮะ
ครับ
ต้นใหญ่มากครับ
อือฮึ
ก็ ผมก็เอะใจแล้วว่าแต่คือผมเป็นคนมีเซนส์ไงครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยเนี่ย
อืมอืม
กับชีวิตผมเนี่ยเพราะว่าผมไม่เคยพบใคร
เออ
ผมเคยเจอประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณสัมภเวสีเนี่ยเยอะ
ครับ
แต่ว่าครั้งเนี้ยผมรู้สึกได้ถึงว่า จะต้องมีอะไรไม่ดีเกี่ยวกับตัวผมแน่ๆเลย
อืม
เสร็จผมก็ขอตัวจากเพื่อนกลับ บ้าน
ครับ
แล้วก็ พอดีพอก็แยกย้ายสังสรรค์เสร็จก็ขอตัวกลับก่อน
อือฮึ
พอกลับไปถึงบ้านรุ่งเช้า แม่แฟนผมเขาก็มาปลุก
ครับ
บอกไปทำงานได้แล้วลูกอะไรประมาณนี้ครับพี่วัน
อือฮึ
ก็พอปลุกมาเสร็จผมก็ดูเอ๊ะ นี่มันเบอร์ แฟนของก็เอ่ยชื่อเพื่อนผมได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
แฟนของคุณซีเขาเนี่ยเขาก็โทรเข้ามา ผมก็ไม่ได้รับพอปิดเสียงไว้ก็โทรกลับไป
อือฮึ ครับ
เขาก็บอกว่า ผมมาโทรกลับไปเสร็จผมว่าเป็นไรโทรมาแต่เช้าเลย เขาก็บอกพี่จาก็คือผมรับราชการทหารนะครับ
ครับ
ก็เขาจะเรียกผมว่าพี่จา
ครับ
ก็พี่จา พี่ซีเสียแล้วนะ
อ๋อ
ผมก็ เอ้า
อา
เสียได้ไงเมื่อคืนยังนั่งกินเหล้ากับพี่เลยนะ
อา
เขาบอกว่าก็หนูปลุกเขาแล้วไม่ตื่น
อา
หนูก็เลย ไม่รู้ก็เลยไปตามคนละแวกนั้นมาดูก็เขาก็มาเช็คเหมือนกับว่าเช็คลมหายใจเช็คอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่มีลมหายใจแล้วเหมือนไหลตายอะครับพี่
อ้าว อ้าว เออๆๆครับ
ใช่ครับ คราวนี้ผมก็สวดศพสวดอะไรเสร็จจนวันที่เผา ก็เป็นปกติไปจนผมมารู้จากปากของ รุ่นน้องเขาที่ว่าเป็นรปภ.นะฮะเพราะว่าเพื่อนผมก็เป็นหัวหน้ารปภ.
อืม ครับ อา
เขาบอกว่าวันนั้นทั้งหมดอ่ะพี่ยืนมีกี่คน
เออ
ที่เจอต้นตะเคียนผมบอกว่า ถ้าจำไม่ผิดพลาดนะ7 คน
7 คน
เขาบอกว่าพี่ระวังไว้เถอะตอนนี้ตายไป4แล้ว
เฮ้ย
ไหลตายหมดแล้ว
เดี๋ยวนะ 4 คนแล้วเหรอครับ
ครับ
เฮ้ย
4 คนแค่3
เออ
วัน
เออๆๆ
ก็คือคนผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นศพแรกนะครับก็คือไม่เพื่อนผมก็ตะลุงที่ตอกบ้านจันนะฮะ
ครับ เออ
ไหลตายบนบ้านจันเลย
ครับ
ครับส่วนคนที่3ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือโฟร์แมนคนที่ เขาพูดว่า อย่าเอากูขึ้นมาคนเดียวยังมีน้องกูอีกคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับโทษทีนะครับที่ใช้คำหยาบ
อื มๆๆๆครับ
ก็ ตรงนั้นมันจะใกล้กับ วงเวียนราชพฤกษ์เขาก็ไปก็คือกลับบ้าน 5-6 โมงเย็นอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ไปจอดติดไฟแดงครับแล้วก็ไหลตายบนรถ
อ้าว เสียชีวิตไปเฉยๆคารถตัวเองเลยเหรอครับ
ครับ ถูกต้องครับ
อ้าว
ต้องครับ
เออๆๆ
ก็พอเหมือนกับว่าเขาคงคนที่สัญจรตรงนั้นว่าเอ๊ะทำไมไฟเขียวแล้วไม่ไปเขาลงมาดูอะไรเงี้ยก็แต่ทุกคนจะเลือดออกจมูกสองรูหมดเลยนะครับ
อ้าวครับๆๆๆ
อ่าฮะก็ ผมจำรายละเอียดได้คร่าวๆประมาณนี้ก็เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดเสียชีวิต5 คน
ครับ
ครับแล้วก็เหลือ2 คน ก็คือผม กับ น้องยามที่เขา